สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่บนถนนราชดำรินะครับ พาทุกท่านมาพบกับการปรับปรุงทางเท้าบนถนนเส้นนี้ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมเองจะเดินเก็บภาพบรรยากาศตั้งแต่บริเวณของแยกราชประสงค์ถึงในส่วนของด้านหน้าของสวนลุมพินี ซึ่งตอนนี้นะครับบริเวณสวนลุมพินีในจุดนี้ก็มีการปูทางเท้าซะสวยงามเลยครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเดินเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนตอนนี้สวยงามขนาดไหน ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสกายวอล์กด้านหน้าของบิ๊กซีราชดำริ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ และด้านหน้าจุดนี้นะครับก็คือแยกราชประสงค์ จุดนี้เองก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อของถนนราชดำริ ถนนเพลินจิต รวมไปถึงถนนพระรามที่หนึ่ง สำหรับถนนเพลินจิตในบริเวณนี้ก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงทางเท้าเช่นกันนะครับ ซึ่งผมเองก็เคยเดินไปถ่ายเมื่อไม่นานมานี้นะ ยังไงก็สามารถย้อนกลับไปชมได้ครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็คือถนนราชดำริ ส่วนถัดขึ้นไปก็จะเป็นในส่วนของสถานี Bts ราชดำริสำหรับวันนี้นะครับผมเองก็จะเดินตามแนวเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ตามภาพด้านหน้าจุดนี้เลยครับ จากด้านบนบริเวณแยกราชประสงค์ลงมาถึงด้านล่างของสวนลุมพินีก่อนถึงแยกศาลาแดงครับ บริเวณหัวมุมแยกราชประสงค์ในจุดนี้ก็เป็นที่ตั้งของศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณ ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวมาที่นี่เยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยรวมไปถึงชาวต่างชาติ ชมมุมมองจากด้านบนก็มาสักพักแล้วครับ ยังไงเราลงมาชมบรรยากาศบริเวณด้านล่างกันเลยครับ ตอนนี้ผมลงมาที่ด้านล่างฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ครั้งก่อนที่ผมเดินมาถ่ายคลิปที่บริเวณนี้ ด้านหน้าจุดนี้ก็จะมีคนงานที่เกือบสิบท่านเลยนะ แต่มาครั้งนี้คนงานในจุดนี้ก็ไม่เหลือสักท่านแล้วครับ แต่เท่าที่ผมดูในจุดนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าต่างจากเดิมค่อนข้างที่จะมากเลยครับ ช่วงที่ผมเดินมาถ่ายคลิปในจุดนี้ก็จะมีรถตุ๊กๆขึ้นมาจอดบนทางเท้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ทางเท้าชำรุดแล้วก็เสียหาย ฝั่งตรงข้ามที่ทุกท่านเห็นเป็นอาคารที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง จุดนี้นะครับก็เป็นการก่อสร้างโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ราชดำริสอง เป็นอาคารสูง สี่สิบ ชั้น ซึ่งอย่างเดิมนะครับพื้นที่ในจุดนี้เองก็เป็นที่ตั้งของห้างเดอะเพนินซูล่า เป็นห้างดังในอดีตเลยครับที่อยู่คู่กับย่านนี้มาอย่างยาวนาน เดี๋ยวผมมีภาพในอดีตก่อนที่จะมีการรื้อถอนให้ทุกท่านได้ชมกันครับ หลังจากที่เห็นภาพในอดีตที่จุดนี้ไปแล้ว ผมว่าหลายๆท่านน่าจะนึกออกนะครับ สำหรับโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ราชดำริสอง ก็จะมีกำหนดแล้วเสร็จภายในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังไงมีโอกาสเมื่อไหร่ผมจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ ในส่วนของโรงแรมแห่งนี้ สำหรับวันนี้เรามาชมในส่วนของการปรับปรุงทางเท้าบนถนนเส้นนี้กันต่อเลยครับ ด้านหลังป้ายรถเมล์ในจุดนี้ก็มีคนนำข้าวนำอาหารมาเทไว้จุดนี้เพียบเลยครับบริเวณริมกำแพง ซึ่งก็มีนกมาที่นี่เพียบเลยนะ ผมว่าอีกสักพักหนึ่งจุดนี้น่าจะมีขี้นกตามมานะครับสำหรับโครงการดำเนินการปรับปรุงทางเท้าถนนราชดำริ ช่วงจากแยกราชประสงค์ถึงแยกศาลาแดงพื้นที่เขตปทุมวัน เริ่มสัญญานะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นสุดสัญญาในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลาในการดำเนินการก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน งบประมาณในการปรับปรุงก็จะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผู้รับจ้างคือบริษัทวิวัฒน์พลเอนจิเนียริ่งจำกัดครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ด้านบนของสถานี Bts ราชดำริแล้วครับ ยังไงเราข้ามไปชมบริเวณฝั่งตรงข้ามกันดูบ้างครับ ข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยนายวิษณุทรัพย์สมพล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้บริหารสำนักการโยธา สำนักการระบายน้ำ ได้ลงพื้นที่สำรวจโครงการปรับปรุงทางเท้าบริเวณถนนเพลินจิต ต่อเนื่องไปยังถนนหลังสวน และก็ถนนราชดำริโดยผู้ว่าชัชชาติได้กล่าวว่า ปัญหาหลักของการปรับปรุงทางเท้าบริเวณถนนเพลินจิตก็คือ มีคนเดินสัญจรเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังมีมอเตอร์ไซค์ลักลอบขับขี่บนทางเท้าอยู่ บางส่วนที่ทำเสร็จแล้วจึงค่อนข้างเก่าเร็ว ในส่วนของทางเท้าบนถนนหลังสวน ปัญหาหลักคือหาบเร่แผงลอยเยอะ เพราะเป็นจุดผ่อนผัน ซึ่งต้องมีการปรับ โดยคิดว่าจะยกเลิกและปรับปรุงทางเท้าให้ดีขึ้น เพราะปัจจุบันค่อนข้างจะสกปรกและเดินยาก ในส่วนของทางเท้าถนนราชดำริ ก็คือที่เรามาถ่ายกันในวันนี้นะครับ ในจุดที่ยังไม่เรียบร้อย และอาจเกิดอันตราย ต้องเร่งดำเนินการอาทิ ช่องรับน้ำจากถนนที่ต้องเคลียร์ขยะ เศษก่อสร้าง และปูปิดพื้นให้เรียบร้อย โดยทางเท้าส่วนไหนที่ได้ดำเนินการปรับปรุงเสร็จแล้ว จะให้มีการเชิญกลุ่มผู้ใช้วีลแชร์มาทดลองใช้ก่อนตรวจรับงาน ทั้งนี้ผู้ว่าชัชชาติได้กำชับผู้รับเหมาให้ดำเนินการปรับปรุงทางเท้าบริเวณนี้ให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนมีนาคม เพื่อพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่จะเดินทางเข้ามาในกรุงเทพมหานครในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลจากทางกรุงเทพธุรกิจนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากต้นทางด้วยครับ ตอนนี้ผมเองก็เดินมาถึงด้านข้างของสวนลุมพินีแล้วครับ และหน้าจุดนี้ก็มีร้านค้าขายของอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ สำหรับในปัจจุบันก็มีหลายๆพื้นที่นะครับที่อยู่ระหว่างการปรับปรุงในส่วนของทางเท้า ไม่ว่าจะเป็นถนนราชดำริเส้นนี้ ถนนเพลินจิต ถนนสีลม รวมไปถึงถนนพระรามที่สี่ ถนนเอกมัย และก็ถนนเยาวราชก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงเช่นกันครับ ยังไงก็ติดตามกันไปครับ ผมเองมีโอกาสก็จะไปอัปเดตให้ทุกท่านชมอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นโครงการปรับปรุงในส่วนของทางเท้า รวมไปถึงพวกโครงการอื่นๆ ยังไงก็กดติดตามแล้วก็รอชมทาง Q LIKE ได้เลยครับ ครั้งก่อนที่ผมเดินมาในจุดนี้ยังไม่มีการปูทางเท้าของใหม่นะ แต่มาครั้งนี้ด้านหน้าของสวนลุมในจุดนี้ก็ปูทางเท้าของใหม่ไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เรียกได้ว่าดูสวยงามแล้วก็น่าเดินมากเลยครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ